สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะจ๊ะ จุพามาดูชีวิตของจุเองจ้า สาวออฟฟิศจ้า ว่ากินยังไงอยู่ยังไง อันนี้ขออนุญาตไม่ถ่ายให้ดูเยอะนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเนาะ แล้วก็จุถ่ายให้ดูแค่มุมบางมุมได้เท่านั้นเองนะคะทุกคนค่ะ
<laughs> ทุกคนค่ะ ชีวิตมนุษย์สาวออฟฟิศค่ะทุกคน มีมะม่วง เอ่อ อะไรวะ
น็อกจ้าทุกคนจำชื่อมะม่วงไม่ได
มีมะม่วงมาสองลูก
้
<laughs> ไม่ได้เอา จูไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะทุกคนค่ะ พามาดูชีวิตสาวออฟฟิศนิดนึงค่ะ ว่าอยู่ออฟฟิศมันมีครัวไหม มันกินข้าวอะไรยังไง จูมีมะม่วงเบาอยู่สองลูกค่ะ ลูกเล็กๆ เพื่อนให้มา จริงๆเขาให้เอามาเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าจูเอามาแค่สองลูก กินแค่นี้พอ จูกำลังหาเขียงค่ะทุกคน อันนี้คือ มะนาวมันจะเน่าแล้วแหละ เออ เอาทิ้งไปเลยดีกว่า แล้วก็มีพริกนิดนึง <laughs> มีจูหาเขียง มันมีเขียงนะคะ แต่จูหาไม่เจอว่าเขียงมันอยู่ไหน อืม สงสัยมีคนหยิบไปแล้วอะค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาจานหั่นนี่แหละ เอามะม่วงไปล้างก่อนค่ะทุกคนค่ะ อยู่ในออฟฟิศค่ะทุกคนเขาก็จะมี อ่า ครัวเล็กๆนะคะให้เรา เดี๋ยวเอามะม่วงมาล้างก่อนนะคะ มันก็จะมีจานชามให้เราค่ะ อยู่ในห้องครัวมีกาต้มน้ำร้อน เราก็มาชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินได้ มีซิงค์ให้เราล้างจานล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ โดยปกติจูไม่ค่อยชอบกินมะม่วงเบานะคะ จูว่ามันมันลูกเล็กแล้วก็มันมีเปลือก จูชอบกินพวกมะม่วงแก้วขมิ้นมากกว่า แต่ไม่เป็นไรอันเนี้ย เราก็นานๆกินที มันจะมียางเยอะด้วยเนี่ย เห็นไหม ยางมันเยอะๆ ไม่มีเขียงค่ะ จูจะหั่นในจานไปเลยนะคะ
ออฟฟิศของจุนะคะ มันเป็นสำนักงานขายค่ะทุกคน อาชีพจุคือขายคอนโดนะคะ ทุกคนค่ะ จุรับจ้างขายคอนโดค่ะ จุก็ทำงานแบบ full time นะคะทุกคน วันละ เก้า ชั่วโมงค่ะ เริ่มงาน เก้าโมงเช้า เลิกงาน หกโมงเย็นจ้า
ช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นจุทำคลิปนะคะ จุอาจจะหายหายไปเพราะว่าทำงานค่ะ จุทำงานยิงยาวเกือบทุกวันเลยอะค่ะ ทำแบบหกวันเจ็ดวันหยุดหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอวันหยุดเราก็เหนื่อยอยากพักผ่อน พอมีเวลาว่างนิดนึงก็เลยลองมาถ่ายให้ดูนะคะ
จุขายคอนโดมาสิบกว่าปีเลยนะคะทุกคนค่ะ
นี่ค่ะ
จริงๆอาชีพนี้อะค่ะมันเป็นอาชีพที่ทำเงินดีมากเลยค่ะ แต่ว่าทุกอย่างอะค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราบริษัทที่เราทำงานด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละที่อะค่ะให้รายได้ให้เงินเดือนให้ค่าคอมมิชชั่นนะคะไม่เท่ากันเนาะ
เดี๋ยวจูว่าจะคว้านเอาเมล็ดมันออกนะคะ มันจะมีเม็ดแล้วก็เอาออก
ถามว่าขายคอนโดยากไหมตอบเลยค่ะว่าถ้าขายเป็นแล้วไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากมันต้องอาศัยความเข้าใจแล้วก็ความชำนาญในการทำงานค่ะมันต้องขายซ้ำแล้วซ้ำอีกถ้าคนที่ยังขายไม่เป็นนะคะคุณก็จะขายได้แต่คุณจะขายได้เฉพาะลูกค้าที่เหมือนกับว่าเขาตั้งใจจะมาซื้อแต่ถ้าคนที่เขามีความสามารถแล้วเขามีทักษะมีเทคนิคในการพูดอะค่ะคุณตั้งใจจะมาซื้อหรือลูกค้าตั้งใจจะไม่มาซื้อลูกค้ามาดูแล้วยังไม่ชอบหรือว่าชอบอยากจะซื้ออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะขายได้หมดเลยหรือแม้กระทั่งลูกค้าที่ไม่ได้ตั้งใจมาดูไม่ได้ตั้งใจมาซื้อแต่เขาก็สามารถที่จะพูดให้คนเหล่านั้นนะคะซื้อของของเขาได้อันนี้มันเป็นความสามารถมันเป็นทริคมันเป็นความยากง่ายของแต่ละคนนะคะที่จะเรียนรู้แล้วก็เอาไปปรับใช้แล้วก็ไปทำตามได้เพราะฉะนั้นรายได้มันก็เลยจะต่างกันของแต่ละคนตรงนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวเราล้างน้ำดูก่อน เผื่อมันยังมียางอยู่
อย่างรายได้ค่าคอมมิชชั่นของเซลล์แต่ละคนนะคะไม่รวมเงินเดือนเนี่ยก็จะเริ่มที่ประมาณหลักพันหลักหมื่นหลักแสนไปจนถึงหลักล้านเลยค่ะทุกคนค่ะยิ่งถ้าเซลล์คนไหนนะคะได้ไปอยู่โครงการที่แบบโหแบบทำเลดีๆราคาแพงๆอะค่ะแล้วมันเป็นโครงการที่เขาขึ้นใหม่อะค่ะคือฟลุกไปเลยค่ะทุกคนค่ะฟลุกรวยไปเลยจ้าแบบนั้นคือแบบทำเงินดีมากค่ะเป็นเป็นโครงการที่สร้างรายได้ดีมากเป็นความหวังของเซลล์ทุกคนเลยค่ะว่าอยากไปลงอยู่โครงการแบบนั้นค่ะ
ใส่น้ำตาลนะคะทุกคนค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ
อีกอย่างเนาะคอนโดอะค่ะจะราคาถูกหรือราคาแพงนะคะแต่ว่าในการทำงานนะคะความเหนื่อยความยากการต้องคุยกับลูกค้าค่ะมันใช้ประสบการณ์มันใช้แรงมันใช้พลังงานเท่าๆกันเลยค่ะแต่ว่าคอนโดที่มันราคาแพงอะค่ะทุกคนมันจะได้เงินเยอะกว่าค่ะพอมันมีเรื่องของรายได้เข้ามานะคะมันก็เลยทำให้วงการนี้เกิดการแข่งขันกันเซลล์ด้วยกันนะคะก็มีการแย่งลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยกันนะคะเกิดขึ้นมีการแทงข้างหลังกันมีการแย่งลูกค้าไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของรายได้อะค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเคี่ยวไม่ลากดินพออยู่วงการนี้ไม่ได้นะคะจุบอกเลยค่ะ เพราะเราจะไม่ทันเขาค่ะทุกคน
ขโมยพริกนะคะ พริกใครไม่รู้ค่ะ อยู่ในห้องครัว ไม่ใช่ของจุ <laughs> แต่เราขอขโมยนิดนึง
ทุกคนค่ะ อันนี้จุ๊บแค่เล่าให้ฟังนะคะ ทุกคนจุ๊บไม่ได้หมายความว่าจุ๊บไปแทงข้างหลังหรือไปเอาเปรียบใครนะคะ ทุกคนค่ะ
พอนะคะ
อย่างมากจุ๊อะค่ะ ก็แค่ปกป้องรักษาสิทธิ์ตัวเองไม่ให้ใครมาเอาเปรียบเราแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนอันนี้แค่เล่าให้ฟังจ้า
น่ากินไหมคะ มะม่วงเบาคลุกพริกเกลือค่ะ ไปกินกันนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ กินกันเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ๊ย เหมือนจะจืดนะนี่ ชิมก่อน อืม อืม แซ่บมาก อืม เปรี้ยว ไม่ไม่เกลือ เดี๋ยวจุ๊บไปตามหาเกลือแป๊บหนึ่ง <laughs> เกลือไม่ออก อืม ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาพักเบรกนะคะ เป็นช่วงเที่ยงค่ะ แล้วจูอยากกินมะม่วง จูก็เลย เนี่ยแหละ หั่นมะม่วงกิน อืม กินมะม่วงให้หายง่วงจ้ะทุกคน อยู่ที่ออฟฟิศเนาะ คนมันก็เยอะค่ะ จุก็ไม่อยากเสียงดังเนาะ เดี๋ยวมันไปรบกวนคนอื่น เราก็เบาๆพอ เดี๋ยวกินมะม่วงเสร็จ พาไปกินกาแฟต่อจ้ะทุกคนจ้ะ กาแฟแบบ three in one ชงกินเอง <laughs> ในออฟฟิศมันไม่มีกาแฟแบบกาแฟสดนะคะทุกคนมีแต่ three in one ค่ะ กินมะม่วงอิ่มแล้วนะคะทุกคนค่ะ กินไปนิดเดียวค่ะไม่ไหว เปรี้ยว เปรี้ยวมากจริงๆ เดี๋ยวไปชงกาแฟตอนบ่ายต่อนะคะ เนี่ยค่ะ ไปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์หน่อย
เอาแก้วก่อนนะคะ นี่ค่ะ กาแฟเป็นแบบผงนะคะ three in ไม่ใช่ three in one มันเป็นแบบผงค่ะ กาแฟสดไม่มีนะคะ กาแฟสดต้องกินที่ร้านพี่โจ น้ำตาล ติดหวานค่ะ ต้องกินน้ำตาลนิดนึง ติดหวานไม่พอ ติดมันจ้ะ เติม Coffee Mate ลงไป ติดหวานติดมันไม่พอจ้ะ ติดนมอีกจ้ะ เติมนมลงไปค่ะ พร้อมดื่มแล้วค่ะทุกคน อืม สดชื่น เตรียมพร้อมทำงานตอนบ่ายแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ มาทักทายค่ะวันนี้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ อืม